ข่าวเด็ด 789 ซูเปอร์เจ๋งหวดมังกรทองเกียรติเพชรสัญจรบึงกาฬศึกมวยบูเสือสัญจรโดยทีมงานเกียรติเพชรเดินหน้าขับเคลื่อนความสุขให้แฟนมวยต่อเนื่อง 25 เมษายนนี้จังหวัดบึงกาฬจัดเกียรติเพชรซุปเปอร์ไฟท์สัญจรเพื่อมอบความสุขให้คอมวยอีสานคู่เอกซุปเปอร์เจ๋งปอพินพัฒน์แลกเดือดกับมังกรทองศักดิ์บุรีรัมย์119 ปอนด์คู่รองเจนเชิงเดอะกัปพัทยาพบเพชรดำเพชรเกียรติเพชร127 ปอนด์เท่ากันและมวยดีคุณภาพอัดแน่นเต็มรายการคอมวยเจ็ดสีอย่าพลาดชมยอดเหล็กเพชรช่างฉลุยพร้อมรบศึกน็อกเอาท์ยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะผ่านการชั่งน้ำหนักตัวอย่างเป็นทางการไปที่เรียบร้อยแล้วได้ 135 ปอนด์ตามพิกัดเท่ากับคู่ชกยูสเกะโมริซึ่งทั้งคู่จะทำการชกกันในศึกน็อกเอาท์วันที่ 14 เมษายนนี้ณเวทีมวยกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นล่าสุดหลังจากที่ผ่านการชั่งน้ำหนักตัวยอดเหล็กเพชรเผยว่าตนเองรู้สึกสบายใจที่ทำน้ำหนักได้ตามเกณฑ์ไฟต์นี้ตนจะไม่ทำให้แฟนมวยผิดหวังอย่างแน่นอนพงศักดิ์เล็กตรวจร่างกายผ่านฉลุยเจ้ากรพงศักดิ์เล็กไก่ย่าง5ดาวยิมอดีตแชมป์โลก WBC รุ่นไฟเวท 112 ปอนด์ 2 สมัยตรวจร่างกายผ่านฉลุยแพทย์ยืนยันร่างกายแข็งแรงสามารถขึ้นชกได้เจ้าตัวเตรียมยื่นหนังสือรับรองผลการตรวจพร้อมผลการชกไฟต์ล่าสุดให้ JBC อนุญาตให้ขึ้นชกกับโกกิคาเมดะคู่ปรับเก่าไฟต์อำลาในวันที่ 5 พ.ค.นี้ที่ประเทศญี่ปุ่นแฟนมวยตัวจริงอย่าพลาดชมไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารต่างๆง่ายๆเพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อนเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน